สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่สามย่านมิตรทาวน์นะครับ วันนี้เราอยู่ที่งาน The Jurassic Camp นะครับ มีตั้งแต่วันที่ 2 ถึงวันที่ 10 พฤษภาคม 2565 ก็เดี๋ยวเข้าไปดูภายในงานกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะ เนี่ยบรรยากาศภายในงานโอ้มีแบบว่า ไดโนเสาร์ตัวใหญ่ยักษ์เลยตรงนี้ โอ้ นอกจากไดโนเสาร์ โหตัวใหญ่มากมาถ่ายรูปกับไดโนเสาร์ได้นะ นี่ ตัวใหญ่มาก ดู สูงมาก ไดโนเสาร์ยักษ์ นอกจากนี้ก็จะมีเป็น ขุด เกมขุดฟอสซิล ไดโนเสาร์ จะอยู่ที่120 บาทนะครับ เขามีเป็นแบบให้ขุดด้วย มีไดโนเสาร์ มีวาดรูป ขุดฟอสซิลอะไรเงี้ย เดี๋ยวเราไปดูด้านนี้ ด้านนี้มีอะไร เฮ้ยด้านนี้ก็น่ารัก <laughs> เฮ้ยน้อง ดูน้องเข้าไปขุด นี่ น้องเข้าไปขุดด้านในได้ด้วย อ๋อนู่นเขามีแบบว่าเป็นโครงกระดูกอะไรต่างๆให้ดูนะ ถ้าใครแบบว่าสนใจก็สามารถที่จะมา ดูบรรยากาศได้นะทุกคน เนี่ยโหดีมากเลย อยู่ด้านนู้น ด้านนู้นก็มี มาดู บรรยากาศภายในงานนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบ วาดรูปมุมวาดรูปนะ อ๋อเยอะมาก เดี๋ยวลองดูด้านนี้ อ๋อ นี่มาถ่ายรูปได้พาเด็กๆมาถ่ายรูปต่างๆได้นะทุกคนแบบ น่ารักดีอะ ในงาน อันนี้ก็จะเป็นแบบอ๋อเป็นแบบกิจกรรมนะ เป็นแบบว่าของคล้ายๆแบบเป็นขุดเป็นเจาะเป็นต่อโครงกระดูกอะไรเงี้ยนะ120 บาทต่อท่าน ถ้าใครสนใจก็ ลองมาแบบที่บริเวณที่งานได้นะครับ มีตุ๊กตา ไดโนเสาร์500 580 299อ๋อมันเป็นแบบว่า ให้เราไป ขุดอย่างนี้ได้ครับ อ๋อนี่มีไข่ไดโนเสาร์ด้วยไข่ไดโนเสาร์อยู่ที่ชุดละ90 บาทนะครับ นี่มีเป็นแบบ399อะไรเงี้ยเยอะแยะเลย เนี่ยมีแบบถ้าใครสนใจก็สามารถที่จะมาถ่ายได้อุ้ยอันนี้ <laughs> น่ารักดี ราคา199 บาทนะครับ อ๋อ นี่เขาแบบว่ามีโต๊ะมีเก้าอี้ตรงนี้ให้เรามานั่งถ่ายได้นะมานั่ง ขูดมานั่งทำกิจกรรมต่างๆได้ นี่ไดโนเสาร์ยักษ์ นอกจากนี้ก็จะมีเป็น โซน ของกินเนี่ยมีโซนแบบเฟรนช์ฟรายมีโซนน้ำอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อ๋อเยอะแยะเลยทุกคน เดี๋ยวดูเฮ้ยขนม เนี่ย ขนมนมเนย ร้านน้ำ อันนี้ก็เป็นแบบ ร้านน้ำ อยู่ด้านนี้ร้านน้ำ เยอะแยะเลยขนมก็มี อ๋ออันนี้เป็นผลไม้ อันนี้ก็จะเป็นแบบพวกขนมบราวนี่เป็นขนมเค้กอะไรเงี้ยนะครับ น่ากินมาก ดู อาหาร แต่เดี๋ยวเรา ให้ดูบรรยากาศเนี่ย ภายในงานเขาจะมีประมาณนี้นะตั้งแต่วันที่2ถึงวันที่10นะครับถ้าใครสนใจก็อย่าลืมแวะมา ทำกิจกรรมที่สามย่านมิตรทาวน์นะครับนั่งรถไฟฟ้ามาลงที่สถานีสามย่านมิตรทาวน์หลังจากนั้นก็เดินลอดอุโมงค์มาหรือว่าจะมาตรงนี้ก็ได้เนี่ยข้างหน้าตรงนี้คือ ชั้นบนนะครับก็จะเป็นแบบ ตรงใกล้ๆกับวัดหัวลำโพงอะไรเงี้ย มาด้านหน้าก็ได้อยู่ติดกับ KFC นะแล้วก็เดินเข้ามาด้านในก็จะมีระบายสีด้วย มีแบบ ตุ๊กตามีระบายสีต่างๆเนี่ย กิจกรรมที่เด็กชอบก็น่าจะเป็นตรงนี้นะเป็นการขุดเหมือนแบบขุดทรายนะขุดหา <laughs> กระดูกไดโนเสาร์ตรงนี้นะครับ น่ารักดี อันนี้ก็น่าจะประมาณเท่านี้นะครับที่พามาเดินชมบรรยากาศนะเดี๋ยวขอตัว ทำกิจกรรมต่างๆ